สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วเป็น อี พี ที่สอง วันนี้ก็ออกมาทำธุระข้างนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้คุยกันในรถนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ แมสนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์ว่า อี พี ที่แล้วเราคุยกันว่าโควิดสอนอะไรเราบ้างนะคะ โควิดสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องเตรียมมีเงินสำรอง เราต้องเตรียมเก็บเงิน เราทำงานได้เราต้องเก็บเงินไว้ใช้ในยามที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะคะ สิ่งที่สถานการณ์แบบนี้นะคะ ส-, สถานการณ์โรคโควิดที่เกิดขึ้นสอนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นึกได้ก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง หมั่นออกกำลังกายนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เพราะพื้นฐานของการที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงน่ะ จะทำให้เรามีพื้นฐานชีวิตที่ดีนะคะ หมั่นออกกำลังกายนะคะ ทุกคน บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยนะคะ วันนี้เรามีเวลาอยู่บ้านกันเยอะมากนะคะ เรามาฝึกการออกกำลังกายกันนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เพื่อที่จะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างที่ทราบกันนะคะ ทราบข่าวกันว่าสถานการณ์ สถานการณ์โควิดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่เป็นหรือคนที่มีเชื้อโควิดเนี่ยไม่ออกอาการ ไม่แสดงอาการออกมา ก็รักษากันตามอาการออกไป แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองติดหรือไม่ติดนะคะ รักษาหายได้ เพราะพื้นฐานน่าจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะคะ ก็เลยไม่ต้องพบหมอหายได้เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ก็อยากจะฝากบอกว่าการมีสุขภาพที่ดี เราต้องหมั่นออกกำลังกาย เราต้องหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองกันเยอะๆนะคะ เพราะการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ย เงินในกระเป๋าไม่หายแน่นอนค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่า หมอมักจะรักษาเราด้วยยา แต่มักจะฆ่าเราด้วยใบเสร็จ ท่านใดที่มีสวัสดิการดีอยู่แล้วนะคะ มีสวัสดิการดีอยู่แล้ว มี เอ่อ ประกันกรมธรรม์ประกันชีวิตสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ก็จะป้องกันนะคะ ก็จะบรรเทาค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในนี้ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพตัวเราเองให้แข็งแรง หมั่นออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง เพราะการมีสุขภาพที่ดี นั่นคือการมีพื้นฐานชีวิตที่ดีนะคะ แล้วพบกันอีก อี พี หน้า สวัสดีค่ะ